ทางดีมีอินเทอร์เน็ต โอ้โห หลงเข้าไปครับในหุบเขา จริงๆแล้วมันมีทางลาดยางเนี่ยครับ GPS พาเข้าไปใน ทางเขา ทางร่องน้ำไหลอ่ะโอ้โห ต้องย้อนกลับมาครับ หลงครับ ไม่หลงกันเลย ใกล้ถึงละอีกประมาณ400 เมตรครับทางดีมีอินเทอร์เน็ต <laughs> ครับใครสนใจเข้ามาตามมานะครับ เพิ่งเคยมาเหมือนกันครั้งแรก ถือว่าทางดีเลยครับมาทางนี้ต้องถามชาวบ้านเอา นะครับเพราะว่า GPS มันจำทางเก่านะครับ สถานะ GPS คือยังไม่อัปเดตอันนี้คือเป็นเส้นทางใหม่ ถึงแล้วครับเจอป้ายแล้ว โอ้แบบอยู่ในป่าภูเขาเลยอะ สายลุยไม่คุยยาว ไปกันต่อเลยครับ อีก1 กิโลเมตร มีหลวงพ่อนั่งอยู่เป็นวัดนะครับ โอ้มีร้านค้าแบบ เปิดร้านเปิดแบบบูธ มีบูธกลางป่านะครับ ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่าง ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ โอ้โหทางน้ำไหลด้วยอันตรายพอสมควร น่ากลัวลื่นจัง โอ้โหไม่มีตะไคร่น้ำครับรอดไป เจอทางน้ำตกแล้ว ตะไคร่น้ำนะ โอ้โหสวยนะครับวัดเข้ามาอย่างก็ รีสอร์ทเลย ลานหญ้าทุ่งหญ้ากว้างๆเลยอ่ะ โอ้โหข้างในวัดสวยมากเลย สะอาด โอ้โห อย่างก็รีสอร์ทเลย เราต้องเข้าไปดูหน่อยแล้ว ว่าข้างในจะสวยอย่าง สมคำล่ำลือไหมไปทางไหนเอ่ยทางไปน้ำตก ทางไปน้ำตก ตรงไปเหรอ เงียบมาก โอ้ไปไหนเนี่ย ทางพาไปไหนเนี่ย จอดรถตรงไหนครับเนี่ย เอามอไซค์ขึ้นไปได้นี่ หรือต้องเดินเท้าขึ้นไปมีที่จอดรถไหม มีที่จอดรถมอไซค์ไหมครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โหตรงไหนเนี่ย ขอจอดรถก่อน อุ๊ย อันตราย กลัวขาตั้งมันจะพับลงไป ตอนนี้ก็มาถึง ลานจอดรถแล้วนะครับ ส่วนมากจะมีรถยนต์นะ ผมมอเตอร์ไซค์คันแรก นี่ก็เดินเข้ากำลังเดินเข้าครับ ผมว่ามันเงียบสงบดีนะ เดินเข้า ก็มีรถยนต์มาจำนวน 2-3 คันครับตามหลังผมมาอยู่ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ต้องเข้าไปดู เส้นทางเดินเป็น โขดหินนะครับ อันตรายพอสมควรนะครับ ต้องระวังเรื่องการเดินเท้านะครับ ค่อนข้างลื่นเลย ครับตรงนี้ก็จะเป็นโขดหิน ลื่นลื่นลื่นนะครับ ต้องระวังพอดีผมใส่บูทมามันจะหนึบหน่อย นะครับเส้นทางที่เดินเข้ามานะครับ เรายังไปไม่ถึงตรงปลายน้ำตกเนาะคิดว่าน่าจะ เป็นหน้าผาที่น้ำมันไหล ลงมา จากในเพจ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ โอ้โหเดินเข้ามาลึกเหมือนกันครับ น่าจะประมาณ1 กิโลกว่าจะถึงปลายทาง แต่เส้นทางดีอยู่ข้างใน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วครับ ที่มาคำว่าผาน้ำหยด น้ำไหลลงมาจากหน้าผานะครับ ถึงแล้วครับ มีมาเที่ยวด้วย
ให้คนเก่งๆอ่ะ ต้องเก่ง เนอะ พี่ว่า
โอ้
เขาน่าจะ
ครับต้นนั้น กิ้งกือภูเขา โหนี่ตัวใหญ่กว่ากิ้งกือภูเขาเต็มเลย อ๋อ นี่ครับ เมื่อกี้เป็น น้ำตกผา น้ำตก นี่น้ำหยด นั้นน้ำตก <laughs> หยดมีติดทิวครับ อันนี้น้ำหยด อันนั้นน้ำตก ถูกปะ <laughs> อ๋อนี่ไงครับถ้ำ นี่เป็นอุโมงค์ถ้ำเนี่ยผมส่องไฟเข้าไปดูเนี่ย นี่เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ ต้องมุดเข้าไป แต่อันตรายผมไม่มุดเข้าไปนะ <laughs> วิ่งเข้าไป ลึกอยู่ เป็นอุโมงค์ถ้ำนะ นี่ครับมันมีเส้นทางเดินต่อขึ้นมานะครับ จาก หลัง น่าจะขึ้นไปข้างบนได้นะผมคิดว่าน่าจะไปทางต้นน้ำ ด้านบน นะครับกำลังหาทางขึ้นอยู่ นี่เป็นบรรยากาศข้างบน ที่ถ่ายลงมานะครับ มุมมองจากด้านล่าง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะ มองไปข้างล่าง จริงๆแล้วมันขึ้นไปได้อีกนะ แต่ดูแล้ว มัน ไม่ค่อยมีรอยเท้าคนเดินขึ้นไปนะครับ เราไม่อยากจะเป็นผู้บุกเบิกขึ้นไปนะครับ เพราะว่า มาคนเดียวเสี่ยงเหมือนกันเดี๋ยวจะหลงทางเอา โอเคขอจบ การเดินทางรีวิวที่ ถ้ำผาน้ำหยดเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ